เล่นมันทุกเกมไม่มีถอยใจสู้ทุกเกมด้วยความหวังสู้หมดทั้งใจเพื่อความฝันพากันไปถึงสู่เส้น
ชัยถึงแพ้เป็นสเกมผู้เราก็ไม่เคยพอยิ้มสู้กับมันเป็นแรงบันดาลให้เราไปต่อสู้กันอีกครั้งพวกเราอย่าไปท้อไปกับพวกเราชก
GaoGame แม้จะล้ม
Kuroko Toy Shop รับพรีออเดอร์สินค้าจากการ์ตูนญี่ปุ่น เกม ซีรีส์ชุดคอสเพลย์โมเดลของสะสม และของใช้งาน ยังอีกพวกแก ยังไม่รีบสแกน QR Code อีก add ไลน์ซะ กราบสวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องของเรากับไข่ไม่เก๋าแต่เราเก๋าเพราะเราคือ GaoGame
สวัสดีครับผมมาพบกับเกม SLAM DUNK MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับผมหลังจากที่เท็ตสึยะ Advance เนี่ยเข้าในเซิร์ฟจีนไปสักพักแล้วนะครับผมเรายังไม่ค่อยเห็นแมตช์อย่างเป็นทางการของเขาสักเท่าไหร่นะวันนี้จะพาไปดูครับผมสเต็ปของเทสึยะร่าง Advance ครับผมจะทำแต้มโดยวิธีไหนและจะโหดมากขึ้นนะฮะจากเดิมแค่ไหนครับผมไปดูได้เลยครับผม let's go ครับโอเคครับผมมาดูแมตช์การแข่งขันในแรกของเซิร์ฟต่างประเทศกันได้เลยครับผมทีมของเทสึยะก็จะมีโวซุมิจุนเป็นเซนเตอร์ครับผมมีเทสึยะเป็น power forward แล้วก็มูโตก็เป็น power forward นะฮะ3 power forward เลยนะครับผมฝั่งตรงข้ามก็จะมี Akagi ร่าง 2ครับผมมีซากุรางิร่าง 2 แล้วก็ Rukawa ร่าง Advance ครับผมโอ้โหจะสู้ฮะบรรดาร่าง 2 สุดโหดอย่าง Akagi ได้ไหมครับต้องมาดูนะฮะตอนแรกมาดูการจำบอลก่อนครับผมเทสึยะได้แน่นอนครับผมมีการันตีนะฮะแล้วส่งบอลให้กับมูโตคือมาที่เทสึยะดังไปเลยจังหวะแรกโอ้โห รุนแรงเหลือเกินครับผมนำไปก่อน2-0ครับผมเมื่อกี้ส่งให้กับ Rukawa สเต็ปถอยหลังแล้วก็แว็กมาข้างหน้าอีกทีแล้วก็ดังโดนตกไปครับผมโอ้ยสุกนี่เก็บบอลได้นะส่งให้กับ Rukawa อีกทีนึง step back อีกหนึ่งครั้งเข้าไหมไม่เข้าครับผมโอ้โหมูโต rebound ได้ส่งให้กับเพชรยะเอาไง ดังอีกรอบโอ้โห รุนแรงเหลือเกินครับผมดังไป2รอบแล้วนำไปแล้ว4คะแนนครับผม Rukawa สเต็ปถอยหลังชูโดนบล็อกสิครับผมเพชรยะตกไปหน้าหงายเลยครับผมแล้วก็ทำไงสเต็ปแล้วก็ดังโดนตบไปอีกหนึ่งรอบเดียวซูมิจุนครับผมแล้วก็โดนตบอีกรอบด้วยโอ้โหเสียโหดเหลือเกินครับผมแล้วยังไงเสียดังอีกรอบโดนตบครับผมโอ้โหจับทางได้แล้วนะก็ส่งให้เสียดังอีกรอบโอ้โห เองจะดังอย่างเดียวเลยหรือไงเสียนะฮะมาดูกันต่อครับผม Rukawa ฮะอุ้ยโดน steal ครับผมแล้วก็ทำไงเสีย ดัง2จังหวะโอ้โห แกล้งจะดังจังหวะแรกแต่เปลี่ยนเป็นจังหวะที่2แทนครับผม8-0แล้วครับผมดูกันต่อฮะ Rukawa สเต็ปแล้วก็ ชูดโอ้โหโดนรบกวนไม่ลงครับผมซิยา rebound ได้ส่งให้มุโตะด้านนอกฮะมุโตะทำไงส่งให้นิสยาจะ dunk อีกไหม dunk อีกไหมหลอก dunk แล้วก็หลอก layup โดนบล็อกไปครับผมโอ้โหแต่ฮะจุนยังเก็บบอลไม่ได้แล้วก็โดน steal โดย Rukawa ไล่บอลครับผมแล้วไงกันต่อ Rukawa step ถอยหลังมาด้านข้างแล้วก็ลองหนึ่งครั้งแล้วส่งให้ Akagi คืนมาที่ Rukawa Rukawa step ถอยหลังแล้วก็ fade เลยครับผมโล่งๆเรียบร้อยได้2คะแนนแรกแล้วนะฮะโอ้โหดูกันต่อครับผมจุนส่งให้กับนิสยาจะ dunk อีกไหมนิสยาหลอก dunk โอ้โหกลับข้างครับผมโอ้โหท่าเท่มากฮะอ้อมใต้แป้นมา dunk อีกทางหนึ่งครับผมเป็น10คะแนนแล้วครับผมแล้วดูกันต่อครับผมแล้วก็หลอก dunk 2จังหวะครับผม Rukawa ของเรานะฮะ ตามมาแล้ว40ครับผมดูกันต่อให้เซียจะ dunk อีกไหมหลอกเข้าไป dunk จังหวะแรกโดนบล็อกครับผมเขาจับทางได้หมดแล้วนะครับผมดูกันต่อนะฮะยังไงเก็บบอลส่งให้สกุลคืนมาที่ Rukawa Rukawa step ถอยหลังชูดลงไหมลงไหมไม่ลงครับผมโอ้ยเซีย rebound ได้ต้องรีบออกข้างนอกนะฮะส่งให้กับมุโตมุโตทำไงแล้วก็เปิด ulti ไปเลย ห่างไปแล้ว12-4ครับผมดูต่อ Rukawa ส่งให้กับสกุลงี้คือมาที่ Rukawa ว่า step แล้วก็เลียงมาด้านข้างแล้วก็หลอก2จังหวะโอ้เซียตบไม่ทันครับผมดูกันต่อนะฮะเซียได้ถือบอลส่งให้กับมุโตคือมาที่เซียทำไงก็เปิด ulti จังหวะแรกไปเลย ควงแขน dunk เข้าไปแล้วครับผม 14-6 แล้วครับผมลูกว่า step ยังไงครับผมติดกับโดนอุ้ยแล้วก็สกุลงี้ชูดเลยครับผมลงไหมลงไหมลงอยู่แล้วครับผม ตอนนี้เป็น 84 แล้วนะฮะจุนถือบอล ส่งให้มูโตคือมาที่ไงเซียอุ้ย dunk กลับด้านอีกแล้วแต่ไม่ลงครับผมเมื่อกี้ rebound ได้แล้วฮะแล้วก็ส่งให้กับ เขาว่า back dunk เข้าไปครับผมตามมาติดๆแล้วฮะเป็น 10-14 ครับผมโอ้โหดูกันต่อฮะเซีย dunk จังหวะแรกไปอีกหนึ่งรอบ 16-10 ครับผม ห่างไปอีกหนึ่งครั้งฮะแต่ก็ติดๆมาแล้วฮะดูกันต่อลูกว่า step แล้วก็เอิด ulti จังหวะที่2วิ่งเกือบตบได้ครับผมเป็นเซียนะฮะ ตามมาได้ 12-16 นะครับผมเซียดูอีกหนึ่งรอบเซียถือบอล ทำไง dunk 2จังหวะแต่ไม่ลงหูยให้งี้ rebound ได้ต้องรีบส่งนอกให้ Rukawa ครับผม Rukawa เข้ามาแล้วฮะ step แล้วก็หลอกหูยจะ layup จังหวะ2ครับผมแต่โดนบล็อกไปแล้วส่งงี้คืนมาโอ้โหโดนมุโตนะฮะตัดบอลแล้วก็เซีย dunk 2จังหวะอีกรอบแต่ไม่ลง <laughs> สองรอบเลยฮะแล้วสกุลถือบอลคืนมาที่ Rukawa step ถอยหลังแล้วมาด้านข้างอีกทีแล้วก็ให้ สกุลงี้กระโดดชุดไวเข้าไปครับผมโอ้โห ตามมาแล้วฮะ 14-16หลังจากที่8ตามถึง8แต้มแล้วจังหวะนี้ไม่ลงครั้งที่3โอ้โหได้สี่ยากครับผม อะไรจะซวยปานนั้นนะฮะโอ้ใช้ dunk 2จังหวะ dunk เข้าไปโอ้โห3รอบก็ไม่ติดก็เอาอีกหนึ่งรอบลงจนได้ครับผมโอ้โหจังหวะเมื่อกี้นะมุโตดัก Rukawa ได้แล้วก็ steal ส่งให้ เฮซิยะ dunk 2จังหวะเข้าไปครับผมดูกันต่อแล้วก็ลูกว่า step back ถอยหลังไปชูดครับผมโอ้โห เรียบร้อยโล่งๆอย่างนี้ตามแล้ว18-16ครับผมไงมูโตเข้าไปโอ้โห dunk นะฮะสลับข้างอีกแล้วครับผม20-16ครับผม แม่ดูกันต่อครับผมเตะไปทางข้างอุ้ยโดน steal อีกแล้วแล้วก็เก็บบอลไว้ได้แล้วก็ส่งให้กับเทสึยะเปิด ulti dunk อีกหนึ่งรอบโอ้โหอย่างโหดเลยครับผม แม่สุดจริงๆดูกันต่อครับผมแล้วก็หลอกชูดครับผมลูกว่าไม่ลงครับผมทีนี้ rebound ได้ส่งให้สกรีชูดโดนรบกวนก็ยังลงอย่างฮะตามมาแล้ว18-22ครับผมเหลือเวลาประมาณ50วินาทีครับผมเสียโอ้โหโดนขโมยครับผมโดย Rukawa นะฮะสเต็ปเข้าไปข้างในแล้วก็โดนขโมยคืนโดยมุโตะครับผมโอ้โหเกไว้จริงๆแล้วก็หลอก dunk อีกหนึ่งรอบครับผม24-18ครับผมโอ้โหอะไรจะ dunk รุนแรงขนาดนั้นครับผมดูกันต่อฮะหรือว่าสเต็ปถอยหลังครับผมเลี้ยงมาอีกหนึ่งด้านแล้วก็ โอ้ยโดนจับทางแล้วฮะ2จังหวะรอ2จังหวะกันหมดเลยครับผมแล้วเอาอย่างไงกันต่อแล้วก็ dunk ขาวลงไปครับผมตามมาแล้ว20-24ครับผม ดูกันต่อฮะ บูโต ulti ไปอีกหนึ่งรอบเรียบร้อยฮะไป26-20ครับผม ดูกันต่อฮะแล้ว Rukawa ชูดเลยครับผมไม่ลงครับผมแล้วก็ เรียบร้อย ulti ของจูนจับ ulti ของสกุริได้นะครับผมโอ้โหรอจังหวะอยู่แล้วแล้วก็จังหวะนี้จับอีกหนึ่งรอบครับผมโอ้โหครั้งนี้จะ dunk ซ้ำครับผมแล้วทำไงเฮซิยะ dunk อีกหนึ่งรอบโอ้โห เองจะ dunk กันอย่างเดียวหรือไงครับผมเหลือเวลา15วินาทีครับผมแล้วก็หลอกจะชูดโดนตบไปครับผมโอ้โหแล้วมูโตเก็บบอลให้ทำไงจะ dunk ครับสุดท้ายโดนบล็อกไปครับผมทำไงอุซุมิจนดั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 นจะ dunk ไหมโดนขโมยบอลไปได้เลยเวลา3วินาทีแล้วก็หลอกชูดแล้วก็หมดเวลาไปครับผมโอ้โห เราไปสรุปกันท้ายคลิปได้เลยครับผม let's go ครับ โอเคครับผมมาสรุปกันท้ายคลิปได้เลยครับผมโอ้ยทีมของเฮซิยาฮะก็ชนะไปด้วยสกอร์ 28-20 ครับผมเฮซิยาทำคะแนนไปคนเดียว24 แต้มเลยครับผมโอ้โหมาจากการ dunk ล้วนๆเลยนะฮะโอ้โหสมแล้วที่มัน buff นะฮะค่าของการ dunk ให้มันสูงขึ้นไปอีกครับผมโอ้ยแล้วก็บวกเรื่องการกระโดด dunk ให้คู่ต่อสู้เนี่ยโดนชนแล้วล้มอีกต่างหากครับผม แม่สุดจริงๆและที่ชอบก็คือการ dunk อ้อมข้างนะฮะสลับข้าง dunk นั่นเองแล้วก็ยังมีท่า dunk 2จังหวะอีกต่างหากครับผมทำให้คู่ต่อสู้จับทางได้ยากมากยิ่งขึ้นครับผมโอ้โหใครที่เป็นสายนะฮะที่เสียนะฮะรอเลยนะครับผมเข้ามานี่ต้องจัดอย่างแน่นอนครับผมโอ้สุดจริงๆฮะไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะฮะท้ายนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปนะครับผมการพามาดูสเต็ปของเฮซิยาร่าง Advance ครับผมท้ายนี้อย่าลืมช่วยกันมากดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้GaoGameขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ